สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับวันนี้
โอ้ตื่นเต้นอะไรมากเลยตื่นเต้นจริงๆเลย
ได้ยินเสียงอะไรว้าวว้าว
เอาจะหาเจอไหมนี่จะหาเจอไหมนี่ก็กบแล้ว
กองฟางนี่แหละ
เอาเอาแล้วเอาหาแล้วหาแล้วงานนี้ หาแล้ว
บอกนะ อ๋อเนี่ย
นี่นี่นี่เอาเบิ้งนี่อยู่ฝั่งมุมนี่กับมุมนี่เด้อ นี่ นี่อยู่มุมนี่มุมนี่มุมนี่อ่ะอ่ะนี่ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี
โอ้
ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee พีพีโกโก้นะในช่องแอนแฟมิลี่นะ
เห็ดฟางเห็ดฟาง
สวัสดีทุกท่าน ไม่ได้ไปเก็บเงินเก็บทองสักที จะง่ายเย็ด
นี่นะครับ
อืม
ต้องปลูกไว้บ่
ส่งเชื้อเห็ดฟางมาให้
อืม โอ้ขึ้นหลายเลย อืมแบบอีกล็อตหนึ่ง มานี้นะครับบรรยากาศ เช้าๆนะครับก็ ทีมสวนะครับมาก็มาดูเห็ดนะครับ ครับ ครับผม อาดาก็ตื่นแต่เช้านะครับแกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้จ้าสดๆเลย
ดูบรรยากาศด้านหน้านะ สวัสดีทุกท่านนะครับเช้านี้ก็มีเห็ดให้ดูแต่เช้าเลยนะครับ เห็ดฟางนะครับเห็ดฟาง กำลังขึ้น ระหว่างรอ ลุงพลนะครับลุงพลป้าแตนนะครับก็น่าจะเดินทางกลับวันนี้หรือไม่นะครับหรือว่ามีโปรแกรม เพิ่มเติมอีกอะไรหรือเปล่าก็เดี๋ยวรออัปเดตต่อไปนะครับรออัปเดตต่อไป ที่นาลุงนะครับ บรรยากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยท้องฟ้า สดชื่นแจ่มใส เบิกบาน เชลซีปูหน่อยแก้วหอยน้องแจ๋ว เราดูด้านหน้านะครับบรรยากาศ อากาศดีมากนะวันนี้แดดออกแต่เช้าเลย คาดว่าฝนน่าจะ ทิ้งช่วงไปแล้วนะครับฝน ทิ้งช่วงไปหลายวันแล้วไม่เห็นตกมานาน บรรยากาศสดๆนะครับ ล่าสุดที่นาลุงพลนะครับ เช้าวันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์ เอ็มก็จะอยู่อีกหนึ่งคืนนะครับคืนวันเสาร์แล้วก็เดินทางกลับพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆนะครับ เขียวนะครับต้นไม้เขียวมากนะเพราะว่าได้น้ำฝนอย่างดีนะครับ ได้น้ำฝน หน้าฝนมา ลดนะครับมาลดต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะไม่ว่าจะเป็นต้นโมก ที่เป็นกำแพงเป็นแนวกั้นนะครับ องค์ปู่นะครับหญ้าบริเวณรอบๆองค์ปู่ก็เขียวขจีนะครับ เฮลั่นนะครับเมื่อกี้เฮลั่นแต่เช้านะครับ เฮลั่น เฮลั่นแต่เช้าเพราะว่า เอเจอเห็ดฟางนะเมื่อวานป้าดาก็เก็บไปสามดอกนะเอาไปแกงเมื่อวานก็อร่อยมากนะครับ เราก็ได้ร่วมทานอาหาร ที่ครัวกลางด้วยกันนะครับเมื่อวานตอนเย็นๆก็ได้ดูผ่านทางไลฟ์สด แล้วก็ทางคลิปของยูทูบเบอร์เรานะครับผม ก็เป็นบรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับสดๆเรียวๆที่ นาลุงพลนะครับ บรรยากาศที่ร้านกาแฟนะครับ เช้านี้ที่คาเฟ่ลุงพลนี่ อากาศสดสดร้อนร้อน องค์ปู่นะครับเช้าๆนะมาสักการะองค์ปู่พา เอฟ ซี มาสักการะองค์ปู่นะครับ ป่าวิจิตรนคราช นี่เป็นคาถานะครับ คาถาบูชาองค์ปู่ แคปหน้าจอไว้นะครับผมสำหรับใครที่อยากบูชาออนไลน์นะครับแล้วก็ ขอพรนะ พาเดินดูหลายๆมุมนะครับที่นาลุงพลนะครับ แม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ตรงนี้เป็นมุมน้ำตกนะครับ อยู่หลังองค์จำลองนะ องค์ปู่จำลอง บรรยากาศล่าสุดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตคลิปหน้าเดี๋ยวก็มาเจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะ รอลุ้นนะครับว่าลุงพลจะมาถึงประมาณกี่โมงนะครับ ลุงจะมาถึงที่ที่นานะครับ ที่จำปาดงนี้ประมาณกี่โมง โอ้เห็ดอุดมสมบูรณ์มากครับเห็ด อืม ลืมกุญแจรถ นี่เดินมากุญแจรถนะครับ โอเคนะครับ สดล่าสุดประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขมากรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ